ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกผู้ทุกคน นี่ก็จะมาเบิ่งวิธีคัดพันธุ์ข้าวนะครับ คัดพันธุ์ข้าวแบบซาวน้ำ เป็นข้าวเหนียวกขหกแบบดั้งเดิม แบบต้นสูง นี่ก็เทลงน้ำเลยครับ เทลงน้ำแล้วก็หาแนวมาคนครับผม คนให้ข้าวเม็ดลีบ ข้าวเม็ดลีบครับที่มันอยู่ ทางใต้อะครับทางใต้ก็ให้มันขึ้นมา ให้มันขึ้นมา ให้มันขึ้นได้หลายที่สุดนะครับเด้อพอพอมันขึ้นได้ประมาณจัก เอ่อคนไปเรื่อยมันขึ้นจักได้น้อยๆจักหน่อยหนึง แล้วเราก็ หาเอ่อพวกสวิงหรือตะกร้าหรือหยังก็ได้ครับ ที่มันสามารถที่ที่ตักได้ ที่มันสิตักได้แล้วมันบ่เหี่ยออกนะครับเนี่ยผมก็ใส่สวิง สวิงฮ้อนข้าวอะครับสวิงฮ้อนข้าวเดี๋ยวมาตักออกโอ้ครับหลายคักหลายเนี่ยอันนี้ข้าวกระสอบหนึ่งเด้ครับเนี่ยเบิ่ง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 พุ่นน่ะ พุ่นน่ะข้าวลีบโอ้หลายคัก ข้าวลีบตัวนี้ก็ ก็บ่ได้ทิ้งไปไสครับเนี่ยเอาลงเอาลงเอาลงหนองปลา เอาลงหนองปลาเลยเทเทลงให้ปลากิน เพราะว่า มีบางเม็ดบางเม็ดมันก็อาจสิเต็มแหน่บ่เต็มแหน่พวกนี้ปลาก็สิกินได้ปลาก็กัดกินได้อยู่ครับ ครับก็มาตักออกครับ หลายเด้อครับนี่สอบหนึ่งเนี่ย สอบหนึ่งนี่ข้าวลีบมันเป็นจำนวนหลายเลย เป็นจำนวนหลาย แล้วข้าวที่เฮามาคัดลักษณะแบบนี้นะครับเด้อคือเอามาซาวน้ำนี่ ผมตอนนี้ที่ผมเฮ็ดเนี่ยก็คือตอนเฮ็ดตอนค่ำๆนะครับค่ำๆประมาณ ห้าโมงห้าโมงแล้วนี่ห้าโมงแลง ห้าโมงแลงเพราะว่าผมจะได้ นำไปปั่น ไปปั่นไปหว่านไปปั่นมื้ออื่นมื้ออื่นตอนเช้า มื้ออื่นตอนเช้าเพิ่นก็สิได้มาปั่นให้ เฮาบ่ได้เอาตากแดดนะครับบ่ได้เอาตากแดดแต่ว่าก็สิผึ่งไว้ผึ่งไว้ ผึ่งไว้ใส่ผ้าเขียวผ้าลานเฮานี่ล่ะผึ่งไว้ใส่ผ้าเขียวใส่ผ้าลานเฮานะครับเขารีบเทใส่ เงาต้นไม้ต้นบักสีดาไป แล้วเฮาก็สิมาคนอีกเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับคนอีกรอบหนึ่ง เพราะว่ามันอาจสิมีอ่าพวกเม็ดลีบอยู่ใต้เอ่ยอยู่ใต้อีก ก็คือคนให้มันเม็ดลีบนี่ให้มันขึ้นได้ได้ได้ขึ้นมาหลายที่สุดขึ้นหลายที่สุด อ่ารอบนี้รอบที่สองนี่ก็คือสิพอแล้วก็เฮาก็ใส่ตะกร้าหรือว่าสวิงอิหยังนี่แหละครับตักออกคือเก่าเนี่ยผมก็ใส่ไอ้ตะกร้า ตะกร้านี่ตักถิ่มเลย ตักถิ่มออกไปแล้วตักตักจนมันหมดพุ่นล่ะครับตักจนมันหมด ให้มันออกได้หลายที่สุด เอ่อข้าวกระสอบหนึ่งประมาณสามสิบโล สามสิบโลสามสิบโลนี่ก็ ผมว่าสามสิบเอ็ดโลหรือสามสิบสองโลประมาณนี้บ่บ่น่าสิเกินนี้ ข้าวลีบนี่น่าสิออกอยู่ประมาณสองโลถึงสามโลผมว่า ข้าวลีบเด้อครับนี่ ประมาณสองถึงสามโลสามโลนะฮอดแน่นอน เพราะว่าผมเอามานี่สามกระสอบสามกระสอบเนี่ยผมสิมาหว่านจำนวนสี่ไร่ครับจำนวนสี่ไร่ จำนวนสี่ไร่สามกระสอบนะครับเราก็ตักขึ้นมาจั่งซี้เลย ข้าวพวกเม็ดตึงๆเม็ดหยังหมู่นี้แหล้วครับเม็ดตึงๆสิบ่มีพวกนี้สิเม็ดลีบบ่หลายแล้ว พวกนี้เม็ดลีบสิบ่หลายครับ เราก็นำไปผึ่งใส่ผ้าเขียวผ้าลานเราเลยครับ อืม เอาไปสาดใส่ผ้าเขียวผ้าลานเรา นะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด นี่ครับผึ่งใส่นี่เลยผึ่งใส่นี่เลย ก็ตักมาใส่เลยครับตักมาใส่ตักมายายไว้แล้วเราก็กวาดออก ตักมาใส่ ตักมาใส่เรื่อยๆครับคือว่าไอ้ที่มันอยู่ในชามในกระบะเรานะครับที่เราใส่น้ำที่เราซาวน่ะ คือตักออกมาจนหมดเลยนะครับตักมาให้หมดเลย แล้วเราก็ผึ่งนะครับบ่ได้ผึ่งแดดตอนนี้ที่ผมเฮ็ดอยู่ประมาณห้าโมงห้าโมงครึ่งแล้ว ตอนแลง ก็สิผึ่งค้างคืนไว้ ค้างคืนไว้เลย ผึ่งให้มันหมาดๆมันก็บ่ถึงว่ากับมันสิแห้งเลยดอกครับบ่ถึงกับมันสิแห้งเลย มันก็สิมีความชื้นอยู่หน่อยหนึ่ง ความชื้นหน่อยหนึ่งตอนเช้ามาเราก็เอาไปหว่านได้เลยครับไปหว่านแล้วก็ให้เพิ่นมา เอ่อ ปั่นกบเนาะ ให้เพิ่นมาปั่นกบได้ เป็นข้าวพันธุ์กขหกนะครับนี่เป็นข้าวกขหก ตัวนี้ก็ได้มาจากเอ่อนำเพิ่นของเจ้าของมันมันกลายพันธุ์แล้วไปหาซื้อบ่ได้ ไปหาซื้อบ่ได้นี่ครับ ก็เลยเอามาไปขอซื้อนำเพิ่นมากระสอบละห้าร้อยบาท เอามาสามกระสอบมาหว่านสี่ไร่ นี่ครับเอาเราก็มาผึ่งไว้จั่งซี้ครับเนี่ย มืดครึ้มมาแล้วครับเนี่ยใกล้สิมืดแล้วก็ซั่วสิแล้วนี่ก็หกโมงแล้วครับ หกโมงสิ